ตรงนี้เห็นอีกหนึ่งดอกแล้วครับ นี่ครับสาเหตุที่มันเหลือครับ นี่เขาอยู่อย่างนี้เลยครับ
พี่วารู้จักมองเห็น
เดินมาฝั่งนี้พอดี
โอ้โห แต่สวยนะ
เห็ดผึ้งเบายักษ์ครับ เบายักษ์ข้าวเหนียว
เราอยากเก็บแต่เห็ดนี่เอง
โอ้เห็นแล้วก็คิดถึง เห็ดผึ้งซาดป่ากาบเชิงนะครับ เห็ดผึ้งซาด ดอกใหญ่ๆ ปุ๋ยดีๆครับ ป่านี้คงขึ้นเต็มป่าแล้วครับ ครับก็กราบสวัสดี FC พ่อแม่พี่น้องปองปายมูแม่แจมซายแม่เอาบางโอนมีรักแฟนเห็ดทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับพี่หวาคสปหครับมากับป้ามุดครับวันนี้ ในป้ามุดไปไหนแล้ว
ป่าสน วันนี้จะมาละเวแถวป่าสน
ครับผมวันนี้ก็พามาที่ป่าสนนะครับอำเภอสังขะนะครับ เห็นมี FC บอกว่า เห็ดขึ้นที่ป่าสนครับ ก็ลองมาเปิดคลิปตรงตลาดตรงนี้ครับ แหล่งขายของตรงหน้าป่าสนครับ ไปดูกันครับว่าจะมี เห็ดอะไรขายหรือเปล่าครับ
เดี๋ยวไปหาของกินกัน
ไปหาของกินกันก่อนครับ เดี๋ยวจะเข้าป่าสายๆครับ เห็นคนออกไปหลายคนอยู่ครับเมื่อกี้ เห็นก็ได้เห็ดคนละนิดหน่อยครับ มาลุ้นกันว่าวันนี้เราจะได้เห็ดกันหรือเปล่าครับ
เข้าไปก็เห็น
<laughs> นี่ครับแม่ค้าบอกว่าเก็บมาขายหมดแล้วครับ นี่ครับเห็ดสวยๆเลยครับวันนี้
สวยๆเลยจ้า ได้ไหมคะ ได้ นึกว่าจะไปปลายคณะ
อ๋อป่าคานาขึ้นเหรอครับ
มันขึ้นอยู่
บอก
กล้าไปไหมล่ะ
กล้าครับ กล้าครับ <laughs> แม่ค้าบอกว่าป่าคานาขึ้นครับผม ป่าคานาก็เข้าลึกไม่ได้ครับช่วงนี้ นี่ครับร้านนี้ก็มีเห็ดครับ นี่ร้านนี้ก็มีเห็ดขายครับผม แสดงว่าเห็ดขึ้นครับ
ขึ้นเห็ดเมื่อวานกับวันนี้เลยเขาได้ รู้จักปลานะทำไม่รู้มันเราไม่ได้หรอก
เรารู้จักแต่ว่ามันรกๆกับที่ป่าเลย
น้ำท่วมมันก็ออกตามโคนเนาะ
โอ้น้ำก็ท่วมด้วย
ถ้ากินตัวลงจะเห็ดมันต้อง
ตอนนี้เราก็เข้ามาในป่าสนแล้วนะครับ ครั้งแรกกับการหาเห็ดป่าสนนะครับ มาดูกันครับว่าวันนี้เราจะได้เห็ดป่านี้หรือเปล่าครับ ตรงนี้ครับเจอเห็ดผึ้งสองดอกครับผม ผึ้งข้าวครับ ป่าสนก็เป็นป่าที่ ห้ามปวดขี้นะครับ เพราะว่า <laughs> ไม่มีที่ขี้แน่นอนครับ คนเยอะมากครับ ยิ่งป่าชายแดนไม่มี ไปไม่ได้แบบนี้ครับ คนยิ่งแต่เยอะครับผม นี่ครับตอนนี้เราก็เจอแล้วนะครับ ผึ้งซาดดอกแรกของป่าสนนะครับ นี่ครับมันมาเด้อครับ เต็มตาพูนตาเด้อครับ <laughs> ทำไมต้องหัวเราะ ครับคนเต็มป่าเลยครับ ต้นนี้เป็นต้นสนนะครับ สนสองใบนะครับ <laughs> เขาเรียกสนสองใบครับ ใบเต็มอยู่ครับ <laughs> แต่ก่อนตอนสมัยเด็กๆ เคยเรียนเขาบอกว่ามีแต่ที่ภูกระดึงหรือที่แถวภาคเหนือครับ ที่สุรินทร์ไม่มีครับ แต่ตรงนี้ครับป่าสนสังขะครับ ก็มีอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแหล่งหนึ่งของจังหวัดสุรินทร์นะครับ ป่าสน แหล่งอนุรักษ์สนสองใบของจังหวัดสุรินทร์ครับ นี่มีลูกสนเนี่ยครับ แต่ก่อนไปภูกระดึงเห็นต้นสนนี่โอ้โหตื่นเต้นครับ เพราะว่าแถวบ้านไม่มีครับ ที่ไหนได้แถวบ้านเราก็มีครับ หาเห็ดป่านี้ก็ดีอย่างหนึ่งครับ มันมีเสียงรถตรงถนนสายหลักตรงนี้ครับ มันก็จะไม่ลงครับ อันนี้เห็ดอะไรครับเนี่ย อ๋อ บางคนเห็นเขาเรียกเห็ดอะไรนะ เห็ดบักอึ แต่ผมก็ไม่เคยกินครับเห็ดนี้ ถามว่าเห็ดขึ้นไหมก็คงจะขึ้นนะครับ ดูครับ นี่ครับ ตรงนี้มีเล็กๆอยู่ครับ แต่คนเยอะมากครับ ยิ่งช่วงนี้ป่าชายแดนเข้าไม่ได้เลยครับ ก็คนยิ่งแต่เยอะ มากขึ้นเป็นเท่าตัวครับผม นี่ครับก็พยายามเดินตรงโพนที่คิดว่าเขาไม่เดินครับ <laughs> แต่มันก็ไม่น่าจะมีนะครับ เขาก็เดินกันทุกโพนนะครับ เดินมาเกือบครึ่งป่าแล้วครับ ได้3ดอกแล้วครับผม นี่ครับเล็กๆแบบนี้ครับ เล็กมากครับ เอาไม่ได้ครับ ตัวนี้ยังเล็กเกินครับ ตอนนี้ก็เดินออกมาถึงทุ่งนาแล้วครับ <laughs> ทะลุป่าออกทุ่งนาครับ เพิ่งจะเห็นได้3ดอกครับ เห็นน้องแม่ค้าบอกว่า เพิ่งจะขึ้น2วันวันนี้ครับ ก็น่าจะจริงนะครับ เพราะว่ายังไม่เห็นมีดอก บานเน่าเสียเลยครับ มีแต่ดอกตุมๆอยู่ครับ ตรงนี้ครับเห็ดแดงครับ ปกติก็ไม่ค่อยจะเก็บนะครับ เห็ดนี้ วันนี้ไม่มีเห็ดครับ เก็บไว้ก่อนครับผม เห็ดผึ้งข้าวก่ำครับ1ดอก เอ้ยผึ้ง อ๋อ เห็ดยูคาครับผม ขึ้นดอกเดียวครับ ตรงนี้เจอเห็ดละโงกขี้เถ้าหนึ่งดอกครับสวยๆเลยครับ โอ้พี่น้องผมเจอเห็ดละโงกป่าสนที่ครับ <laughs> เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากครับ โอ้ดอกเบ้อเริ่มเลยครับ <laughs> โอ้หมานอยู่เด้อได้ฮอดละโงกป่าสนพุ่นนะ นี่ครับหลงเหลือจากเขาครับ สมพอแต่หลงเหลือครับดอกเบ้อเริ่มเลยครับ โอ้เริ่มหมานแล้วครับ เจอตรงนี้อีกหนึ่งดอกครับผม โอ้เห็นแล้วก็คิดถึง เห็ดผึ้งซาดป่ากาบเชิงนะครับ เห็ดผึ้งซาด ดอกใหญ่ๆปุ๋ยดีๆครับ ป่านี้คงขึ้นเต็มป่าแล้วครับ มีดอกน้อยๆตรงนี้ด้วยครับ มันก็น้อยเกินนะเก็บไว้ไป หลังจากแยกกันหาครับเจอไหมได้ไหม
4 5 ดอก6 ดอก7 ดอก
หาแถวนี้เองบอก ในรถเรา เอาคิดว่าเจอรถแล้ว มันอยู่แถวนี้แหละ
นั่นแหละ
ไหนดูหน่อย โอ้ได้หลายตัวนี่
หนึ่งต้ม ใส่น้ำหลายๆ
มันอยู่แต่ข้างๆตัวข้างในเขาเอาหมดแล้ว
หาแบบสแกนเลยอ่ะ เดินไปเดินมาอยู่นี่แหละ
ก็ คนเป็นร้อยเนาะ คนนั้นบอกเจอหนึ่งดอกครับไปดูกันครับ ยังดีที่เหลือให้
เหลือก็เหลือหนึ่งดอกจริงๆนะ อันนี้ใหญ่น้อย
มีแต่ดอกสวยๆเลยครับ
พรีเมียม
ตรงนี้เห็นอีกหนึ่งดอกแล้วครับนี่ครับสาเหตุที่มันเหลือครับ นี่เขาอยู่อย่างนี้เลยครับ
<laughs>
เอามาเก็บเร็วๆ
ทำไมพี่วารู้จักมองเห็น
เดินมาฝั่งนี้พอดี
โอ้โห
นี่
แต่สวยนะ
เห็ดผึ้งเบายักษ์ครับ
<laughs>
เบายักษ์ข้าวเหนียว
เราจะเก็บแต่เห็ดนี่เอง
เห็ดแดงครับ ครับก็ถือว่าพอได้อยู่นะครับกับการมาหาเห็ด มาทำคลิปหาเห็ดป่าสนเป็นครั้งแรกครับ เอ๊ะมองมาเห็นสองดอกอันนี้ครับดอกน้อยๆครับ เห็ดก็ขึ้นเยอะอยู่นะครับแต่ว่าคนก็เยอะเหมือนกันครับ ตรงนี้มีน้อยๆเยอะเลยครับดูครับ เนี่ยกำลังขนาดนี้ครับ โดนแล้วก็เก็บเลย
โอ้โหมากี่พวน
เห็นบักผีพวนครับ3 ลูกครับตรงนี้
ยังไม่สุก
มีแต่ลูกยังไม่สุกครับ ได้ไหม ลูกมันเยอะนะนี่แต่มันยังไม่สุก
ยังไม่สุก
โหเสียงฝนมาครับหนักมากครับ ฝนตกดีจริงๆครับปีนี้ <laughs> สรุปยอดได้ยอดมานะครับ ก็ได้หนึ่งต้มอยู่นะครับ ครับก็ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ทุกไลค์ทุกเมนต์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับคสปหคณะสำรวจป่าเห็ดครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ